ทีมซับหนาจากลีกซาอุไม่ลดละความพยายามที่จะนำเข้าสตาร์ดังของ ManUtd แม้โดนนักเตะปฏิเสธข้อเสนอก้อนโตเมื่อตลาดมกราคม แอชรสนักข่าวจากเดลีเมนสื่อดังของประเทศอังกฤษ รายงานว่าอัลฮิลาลจ่าฝูงของซาอุดีโปรลีกยังคงไม่ล้มเลิกความสนใจที่จะคว้าตัวบรูโน่เฟอร์นันเดสกัปตันทีมของ ManchesterUnited เข้าไปร่วมทัพ แม้เคยโดนนักเตะปฏิเสธมาแล้ว1 ครั้ง เมื่อตลาดหน้าหนาวที่เพิ่งผ่านไปไม่นาน บรูโน่ถือเป็นอีกหนึ่งนักเตะชั้นนำที่กลุ่มทุนจากซาอุดีอาระเบียอยากนำเข้ามาสู่ลีกสูงสุดของประเทศ โดยจากการรายงานของเรคอร์ดสื่อดังของประเทศโปรตุเกสอัลฮิลาลได้ยื่นข้อเสนอสุดบ้าคลั่งให้กับนักเตะพิจารณาเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา แต่ทว่าเจ้าตัวนั้นเลือกที่จะอยู่กับแมนยูต่อไป สำหรับขุมกำลังของทีมเบอร์หนึ่งจากแดนตะวันออกกลางนั้น ถือว่าแข็งแกร่งไม่แพ้สโมสรยักษ์ใหญ่จากยุโรปแม้แต่น้อยหลักๆ ก็จะประกอบไปด้วย คาลิดูคูลิบาลี รูเบนเนเวส และอเล็กซานดามิตโรวิสสามดาวดัง จากพรีเมียร์ลีกอังกฤษ รวมถึงเซอร์เกย์มิลินาโควิซาวิช ยาซีนบูนู มันคอม และที่ขาดไม่ได้ก็คือเนย์มาร์ซูเปอร์สตาร์เบอร์ต้นของโลกลูกหนังที่กำลังพักรักษาตัวจากอาการบาดเจ็บอยู่